เคอรี่ Happy New Year Bonne année นี่ทีวีก็เหมือนกันข้างนอกก็กำลังสนุกเลยค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคน Happy New Year ลูกสา ว
Happy New Year หมามี่
Happy New Year ลูกสาวปีนรั้วดูเลยนี่ Happy New Year หลานชายมา Happy New Year แล้วก็ไปละ เนี่ย กำลัง หมามีกำลังฟังสวดมนต์กับลุงพล Happy New Year ค่ะ <laughs> Happy New Year กับลุงพลป้าแตน มาสวดมนต์กันต่อนะคะ ปู่ปาริจิต นาคราชค่ะ